บ่ได้กดบ่นะจังบ่ติดเอ้ย
ลืมกด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาที่หน้าบ้านพ่อสีเนาะค่ะเซียนเลขวิ่งวิ่งบ่เคยหลุดเคยพลาดจักเที่ยงวดที่แล้วก็เข้าแปดเนาะค่ะมางวดนี้สิเข้าตัวใดติดตามนำกันเนาะค่ะเนาะบ่เคยหลุดจักเที่ยเด้อค่ะท่านผู้ชมผู้ใดติดตามเจ๊แดงก็คือสิฮู้ติดตามดอนล่า
ครับผม
พหัสเดือนสกาวก็มาเอาเรื่อยนะ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดอลลาร์เด้อเขาเด้อ
สวัสดีค่ะ ดอนล่ารูปหล่อบ่มื้อนี้ <laughs> ตัดผม
ตัดผมทรงใหม่
โอ้
ร้านดอนบาร์เบอร์
บ่ตัดเองเงินบ่
ครับ
โอ้ยเบิ่งทางข้างดู
เบอร์อะไรข้างหลัง
เปิดคางเปิดคาง
<laughs> อันนี้ทางข้างเหรอ
ครับผม
อันนี้แม่หมูค่ะแม่หมู
สวัสดีค่ะ
ให้ฟังฟังไงนะครับพ่อ
แม่หมูพาโชคอ๋อ
ฝากกดติดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
<laughs> จักไผตั้งชื่อให้ว่าแม่หมู
หลานหลานค่ะ
อืมชื่อเพิ่นก็ชื่อม่วนๆชื่อแม่แหม่มแหม่มพอสีกำลังเขียนอ้าวเห็นตัวเลขแล้วค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขแล้ว
เรียนหกเด้อ
ครับผม
เรียนหกเอาเรียนเจ้าบัด
เด่นหกบ่ครับพ่อ
เข้ากันพอดีเลย
เด่นหกมีหา มีหก มีสี่เนาะพ่อเนาะ
ห้าหกสี่
มีหา
เขียนตัว บิ๊กๆเลย
มีหก มีสี่นะครับ เด่นหกเนาะพ่อเนาะ
อืมเรียนหก
เดือนหกจับคู่ให้พร้อม
วิ่งพ่อสี่
ถือว่าถือกระจับมาโลด
เออขับมันมานี่
งวดมันถือมันก็ถืออยู่เนาะ
งวดนี้มันสงสัยงวดนี้
อ่ะ
ย่านเขาสองตัวอยู่
ครับผม
ฮะ
มันจะมากับมันก็เขาสองตัวจะมาหาเขาหก
ยัน
ครับ
สองตัวมันจะเขา
หัวกระผามาน้ำกันแบบพ่อ
คันมีคันมีโอกาสมานำกัน
บอบอมันจะเข้าน้ำกันทั้งสองตัว้บนล่างน่ะ
โอ
อ๋อบนล่าง
ครับ
เลขน่ะ
คันมันมีโอกาสมานำกันเนาะครับเนาะ
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
หาซี่มานำกันได้บ่
มาได้ดิ
บ่
มาได้
มาได้บ่ครับ
เออมาได้
ซื้อไว้เลยเด้อหาซี่
ฮะหมูแม่หยัง
บัดนี้คันแม่นคุณพ่อจับคู่ คุณพ่อสิจับคู่ตัวใดครับ
เอ้าบังนี่บ่บังดอนล่าบ่
บ่เป็นหยังมันบ่บ่บังครับบ่บัง
จับ
ผม
จับคู่
ครับ
ก็จับคู่มันถือว่าหกหนึ่งดิ
เอาหกหนึ่งบ่พ่อ
แน่ตัวเก่าอีกแล้ว
อืม
เอาอันนี้คุณพ่อสีเพิ่นลองจับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับมักบ่มักก็ลองเอาไปหาตัว
หกหนึ่ง
เปรียบเทียบเบิ่งว่าเจ้าอื่นมาตัวใด
ใส่เอาก็แล้วกัน ครับผม
เราก็จับเอาซุมนี้ไปใส่เลย
แม่น เพิ่นว่าถ้าผู้ใดมีตัวดีตัวเก่งเอามาใส่กันเลยเพิ่นว่าเนาะค่ะเพราะว่าเลขเพิ่นบ่มี
เดี๋ยวสิเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งจักหน่อย
บ่พลาดเนาะค่ะเลขวิ่ง
บ่หลุดจักเที่ยตั้งแต่ปีใหม่มานี่เนาะ
ครับ ตั้งแต่ดอลลาร์มาตามบ่ทันได้หลุดนะครับพี่น้องคันพูดถึงว่าเลขวิ่งของคุณพ่อเพิ่นเนาะ
แต่ว่าหางวดนั้นมันไปหลักร้อยเนาะ
ให้ให้ตัวเดียวนี่บ่พ่องวดนี่
ครับ
หามันก็หาเจ็ดแล้วนี่
วิ่งครับ
โอ้ห้าเจ็ด
โอ้ห้าเจ็ด
อ่า
อืม
ว้าวเข้ากันกับเซียนไชยา
ครับ เอาเซียนไชยาได้ห้าเจ็ดบ่ครับงวดนี้
บ่ทันไปเอานำหมู่บ่เ
แม่นค่ะ
บ่ผมบ่ได้
ขาไปเอา
แม่น
ไปเด้อ
ฟ้าแต่ช่องพหัสช่องเดือนสกาว
ไปเอาหมดแล้วบ่
แม่หมูก็ลงแล้ว
อ้าวอ้าว อ้าวเจ้าของเอามื้อนั่นเด้มื้อท้ายมื้อนั้นยังให้เบิ่งอยู่
อืม นกน้อยก็ลงแล้ว
อันนั้นเป็นงวดเก่าเด้ครับ
งวดใหม่
ทันได้ได้ครับผม
มื้อวานนี่ยังให้อยู่นั่นเด้
ผมบ่ได้ถ่าย
อ๋อก็ยังว่าดอนบ่ได้ไป
บ่ได้ไปนำหมู่
ดอน
เจ็ดห้าบ่ครับคุณพ่อ
หาเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเนาะครับ
ไปน้ำหมู่
เอาอันนี้คือคุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งนำครับอ่าเขียนสองขันเลยห้าเจ็ด
ดอนนั่นไปางหมู่บ้านนี่บ่ได้ไปนำ
ครับ
อืมแบบนี้
ซื้อของ
เอา
อืม
เขาเป็นเขาเลย
นะครับ
ระวังหากับสี่ไผสิมาเขาเจ้าว่าบ่มาหาหาหายแล้วว่าซั่นเด้
นะครับผม
เออเขาเจ้าจับสี่เดี๋ยวนี้สี่แฮงบ่ใครมาจากเที่ยเนาะว่าบ่ นานๆที่โผล่มาที่สี่
ที่ที่มันมายาก
สี่กับหก
เลขเลขปีนี้มันที่มันมายาก
เหมือน
ส่วนมากสิเป็นเจ็ดเจ็ดกับเก้าแล่นดีตลอด
บ่ตลอดเลยล่ะเลขที่
เจ็ดเก้าหนึ่งสอง
ครับ
เที่ยวทางว่ามันว่ามันหนูพุ่นละ
ห้า เจ็ดเก้าหนึ่งสองห้า
ครับอันนี้เป็นงวด งวด
สิบหกตุลา
สิบหกเนาะ
แมนตอคอ
สิบหก ต่อคอ หกสี่เอากระดาษแผ่นหน่อยพี่น้องเอ้ย นะครับก็เลยเขียนนี่
แต่ใหญ่ก็ส่ำนั้นก็พอละ
เอา นี่ครับผม ครับ
เอาบรรยายดอน
อันนี้ก็เป็นตัวเลขวิ่งพอสีทั้งหมดเนาะพี่น้องวันนี้เนาะ
บรรยายให้เพิ่นฟัง
นะครับผมมักบ่มักก็จังไดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ไปหาครูจับใส่นะครับ พี่น้อง นะครับงวดนี้คุณพ่อเด่นให้คือหกเนาะคุณพ่อเนาะ
อ่า
นะครับ คุณพ่อเพิ่นเด่นหกให้นะครับ เอาพ่อเพิ่นคือว่าหกนี่มันวิ่งมันบ่ค่อยดีปานใดมันแล่นบ่ค่อยดีปานใดครับ
ก็แล้ว
งวดนี้เป็นไปแต่มา
ที่
งวดงวดนี้มันก็
ที่กิ่งที่กิ่งลงม่องนี่ตัวเด่นจะบ่ใครออกดิจะออกแต่ตัวทั้งข้างสอง
ครับ ครับ
เออเออมันมันจะออกตัว
ข้างนะ แม่น
ครับ
ร่อง
ตามที่ข่อยมองมานะ
ครับ
ตัวเด่นนะ
แต่ว่าร่องร่องเบิ่งงวดนี้ดูหก
จะบ่ใครออก ตัวหน้าตัวหลังนี่เข้าทุกงวดเด้ส่วนมากนะ
ครับแต่ของคุณพ่อที่เขาเด่นนะมีเขาอยู่สามงวดติดเท่านั้น
บ่ตัวหน้า บ่
อ่า
นอกหันเขาร่องครับ ที่ผมตามมานะครับ
เนาะ แม่นแม่น
มันช่วงนั้นมันก็เข้าร่อง
ครับสามงวดนะครับ
ส่วนมากมากเข้าตัวรอง
ตัวร่อง
ครับ เขาตัวร่องหลาย
งวดวันหนึ่งกับเขาตัวร่องเขา
เออ
อืม
แม่น
ตัวร่อง
แปดเขาตัวร่อง
แปด
แม่น เขาจะตัวร่อง
แล้วพวกเขาซื้อเขาก็จับตัวร่องใส่ประกบเอา
ครับผมครับ
สิเบิ่งเจ้าอื่นก็เบิ่งมาเบิ่งเจ้านี้
ครับเอางี้
คุณกัญญาส่งมาแล้วถ้าคอยชมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คุณกัลยาส่งมาแล้วแต่ยังบ่ทันมีเวลาทำคลิป
เดี๋ยวดอลลาร์จะไปตามนำ
มื้อนี้สิไปของปู่ปู่สำนักสงฆ์อือ
ครับ
ปู่สำนักสงฆ์
นี่แหละครับพี่น้องคันเฮ้ามักตัวใดนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าง่ายคันตัวใดที่มันบ่ติดในนี่นะครับเฮาก็จังพิจารณาเบิ่งอีกทีหนึ่งคันมันติดนะครับก็มีโอกาสนะครับ
จวดเลยนะคะ
เพราะว่าตัวเลขของพ่อสีนะครับ บางเทื่อมันก็ติดทั้งบนทั้งล่างนะครับ พี่น้อง ตั้งแต่ดอลลาร์ตามมาก็ยังบ่ทันได้เคยพลาดนะครับ ผมติด ติดชงวกเลยนะครับผม นี่ครับ อ่าผู้ใดสิบรรยายต่อนะครับผม
ห้าหกสี่ห้าหกสี่จับคู่หกหนึ่งกับห้าเจ็ดเนาะ
อืม
อ่าจับคู่ถ้าหกมากก็หกหนึ่งถ้าหามากก็หาเจ็ดถ้าสี่มากล่ะบัดนี้
ก็หาซี่ล่ะคุณแม่
คันสี่มา
เอาได้นี่เลยบ่
คัน
แมน
บ่เอาเจ้าอื่นบ่
สี่มาก็เป็นหกแปดสี่
เอา
หกแปดสี่ แปดสี่มันมายาก
คันอันนี้ อันนี้ก็เข้าอันนี้ก็เข้ากับเลขอันคุณพ่ออันสยาเด้ห้าเจ็ดนี่คันว่าเป็นห้าสี่ก็โตวเดียวกันอีก
กันนานาว่าเพื่อน
แม่นแม่น
กับคุณพ่อสยาอีก
แม่แม่ก็ซื้อไว้แล้วหาสี่
แมนค่ะ
ห้าสี่ก็ได้หกสี่ก็ได้เพราะ
มาบ่
เพราะว่า
เพราะว่าเลข
มากอะ
มันงามเนาะ
เลขเลข
อ๋อ
มันจะมาน้ำกันได้
อืม
สองงวดมานี่เรียก
แมนค่ะ
บ่
มาน้ำกันได้
เมื่อข่อยถามเจ้าขึ้นมาเนี่ยเป็นหาหกได้บ่
อืม
เป็นหาหกมาหาหกได้บ่
ได้เรียกมาน้ำกันได้
วันนี้มานำกันบ่
งวดนี้
วันนี้มานำกัน
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ
เพราะว่ามันมันไล่มาเบิ่งแล้วมันมา
อืม
มันมาเฮี้ยงก็ลองซองลองซองมาจับใส่กับปุ๊บมันมันได้จังซี่เลยนะ
อืม
คือเก้าศูนย์
อืม
คือเทียมันบ่มันบ่เป็นจังซี่ดิ
แม่น
เอามาให้
มันมันบ่มาจังซี่
อันนี้ว่าสัมมานำกันเนาะ
แต่ว่ามันแต่มันก็ไปเรียกอะไร เข้าแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นเก้ากับศูนย์กับบ้านน้ำกันเนาะเก้าศูนย์
เออเออ มา
เขาว่าเขาบอกว่ามันเขากันบ่
ก็ยังว่า มาถามว่ามันมานำกันมามันมาได้
มันมาน้ำกันได้เนาะ
อ่ะ แล้ว
เออ
ไป มาหมู
คุณแม่ก่อน
แม่หมูไปเบิ่งอ่ะห้าหกสี่หกหนึ่งห้าเจ็ด
แม่
อ่า
สรุปจ้า
หกหนึ่งซื้อหลายบางหันนะบางหนึ่งขันฝันว่าเจ็ดหนึ่งก็สิไข่อยู่ ออกเจ็ดหนึ่งเห็นสิได้ไว้แหะล้านพุ่นเด้อ
ถามว่า เลขออกบ่
ได้หลายบ่สว่าหั่น
ได้ทึ่นขึ้นอยู่
เจ็ดหนึ่ง เออเอาแค่ใครอยู่
ได้ทึ่นขึ้น เกือบตาย หกหนึ่งซื้อหกหนึ่งหลายหลาย
ป้าอยู่บ้านบ่มีผู้
เพิ่นฝันมื้อสุดท้าย
บัดนี้กับกับเอาตัวอื่นใส่น่ะเจ็ดเจ็ดเอ็นสองเจ็ดหนึ่งหรือว่าเก้าเจ็ดหนึ่งก็สิได้หลายเด้
อื ม
เนาะ อืมมันเอาออกเป่าซะหนึ่งเจ็ดหนึ่งคนก็เลยบ่ถูกเนาะ
มันก็บ่บ่ถือยากแม่คนแม่รอบฟังหัน
ฝันขึ้นสุดท้ายว่าถามเขาว่าเลขตัวใดหกหนึ่งว่าซั่นเด้ว่า
อืม
โอ้ยทุ่ม
คนเว้าก็ขึ้นแต้มหนึ่งตัวเว้าขึ้นแต้ม
เออ
อืม
เออพี่บอกหนคนบอกขึ้นเขาเจ้าได้อยู่นางอันนั้นได้อยู่
เออ อืม
ลูกแม่แดงนะ ปู่เพิ่นบอกศูนย์หกหนึ่งเนาะมันว่าคันปู่บอกยามใดนี่ก็สิเป็นขึ้นยามนั้นมันก็เลยซื้อขึ้น
อืม
อ่าเขาก็ได้โชคเนาะ
เพื่อแม่นอยู่ดอกไปหน้ามือนั่น
เฮาก็
ปูอยู่ปลายทหาร เขาบอกว่าศูนย์หกหนึ่ง
อืม
แม่นอยู่
เจมมันบ่ไปเอาอั่นฝุ่นก่อนมาจัง
อืม
ศูนย์หกหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
มาเว้าสู่ฟังแหน่เนาะไข่เนาะ
เออเฮาค่ะ
อืม
โอ้ย
เฮาขายมาเฮาจะมาบอกดอก
สำนักสงฆ์นะผู้สำนักสงฆ์ฮอด
เพิ่นโอ้ยเพิ่นบ่ เพิ่น อ๋อสำนักสงฆ์นั่นเจ็ดหนึ่งกับมัน เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์สำนักสงฆ์มันข่าวนะ
มันให้ตัวเก่า
มันให้ตัวเก่ามันก็เลยบ่มัก <laughs> จังว่าซื้อไว้หน่อยล่ะ ก็เลขกันเซียนหนองคายเข้าเลขคุณกัญญามันก็เข้านำ
เอ้า
กัน
เรียกเพิ่นคือมาตัวเก่า
มาตัวเก่าที่หวดนี่
เราบ่คำนวณ
มาตัวเก่า
เอา
อืม
ดอลลี่อ่ะคุณแม่
อุ้ย อันนี้อันอันนี้แล้วแล้วเราเด้อ
เอาเจ้าคือเด็ก
จบแล้ว <laughs> ขึ้นได้ไวแต่ติ
ตาตั้งดีแต่ว่า
ย่างย่างแต่สิสรุปตอนท้ายเท่านั้น
สรุปตอนท้ายติเอา
น้อยๆครับ
สรุปตอนท้ายก็คือวิ่งหวยพ่อสีวิ่งห้าหกสี่ ตัวเด่นคือหกเนาะค่ะเพิ่นก็จับคู่ให้หกหนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็ แมนอยู่หกหนึ่งกับห้าเจ็ด ห้าหกสี่ หามันสิมาว่ามันบาไปงวดหนึ่งเนาะ มันต้องหวนกลับขึ้นมาอีก หาสี่หาเจ็ดสวยงาม แต่ว่าเลขมาสี่ด้วยงวดนี้มากับมามันมันมาแต่ว่ามันบ่มาเฮ็ดจังไดเนาะคืองวดหกว่างหันเด้อ
อืม
งวดหกว่างหันก็มากันสนั่นหวั่นไหวหม้องใดก็หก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 
บ่เดี๋ยวจักไปใส่ตีบู
งวดนี้บ่พลาดแน่ละ
เฮ้ย ข่อยว่ามันมายากคิดอยู่ว่าในใจอยู่
ว่า
ว่ามันมายาก
แล้วว่าบอกกับตัวกำนันมาตกสูง
อืม
เราก็แจกหกล้านเปอร์เซ็นต์ว่า
มา
โอ้มเลขหกคือสิมาอืดแกมันมาอยู่บ่วะ
อืมมันอืดหกนะ
ก็เลย ก็เลยคำ
แต่ว่า
คำมันผู้อื่นเราก็จะทราบอยู่มันเราก็เลยบ่กล้า
อืม
อืมมันคือเป็นจังซั่น
หลายคนก็การันตี เนาะว่าหกหกหก เอาท่านผู้ชมงวดนี้ก็ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ห้าหกสี่ ความน่าจะมานี่คือคือหาเนาะที่มาดูเนาะ
อ่า
ที่มาบ่อย
หาแล้วมาดูกับหมู่
ไอ้เลขวิ่งเป็นไหมครับ ที่
วิ่งใด
ลงไปงวดก่อนน่ะ ตัวใดที่ว่าวิ่งตัวเดียวนะครับ
วิ่งตัวเดียวใส่เลข
หก
อ่าที่
ผู้ใด
บ่แม่นบ่ของเจ้
เลขผู้ใด
ของ แม่แม่ป่าลงไปนั่นไหมครับ คลิปใด
บ่มีเพราะว่ามีตัวเดียว
ของเสียคอมบ่หรือว่าของป้าอ๋อ
แม่น ของเดือนสกาวของพหัสวิ่งตัวเดียวเนาะ
อ๋อที่ว่าวิ่งหก
แม่น
อาจารย์ในบุญนี่ที่
จานหน่อยบ่
คนเบิ่งสามแสนกว่า
จานหน่อยบ่
ครับผม
ส่วนมากคนเบิ่งจานหน่อยดับเจ็ดหนึ่ง <laughs> ดับเจ็ดหนึ่งออกซ้ำแม่นคัก
ดอกแม่นนี่
มันสิ
ดอกแม่นนี่
โอ้ยบ่ได้เสียเด้อ
ก็คือก็คืออาจารย์นี่ละ ก็คืออาจารย์นี่แหละ
อืม
อาจารย์
อ่า
รับหาศูนย์ออกหาศูนย์
ดับห้าศูนย์ออกซ้ำเด้
ของผมเลขวิ่งเงินล้านน่ะ
เออ
<laughs>
คนเฮาลังเรียนเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มั่นใจ
โห
กลางสุดๆมันจังมันจังบ่
ศูนย์ห้า ก็ยังถืออยู่
แม่เพชรบูรณ์กระดับสี่หางวดนั้นออกสี่หา
บ่บ่อะไร
อ่าก็จังว่าเลขจังว่าแปลกนี่
จังๆเลย
ก็รู้ว่าเป็นให้มันตั้ง
งวดนี้ข่อยดับหยัง
มันบ่แม่น
สอง
ข่อยตัดหยังแปด
ตั้งก็ได้
ตัดตัดแปดสาม
สองตัวโอ้แปดสามตัวเดียว
น่ะ
เพิ่นบ่ถูกน้ำหมู่เขาบวงสรวงอยู่เฮียนเดือนสกาวนั่น
คืออ่อนไหม
โอ
เขาถือเบิ้ ดเป็นสิบหมู่เก้าหมู่สิบ
เจ้าอ่อน
ฟังแต่ว่าเลข
มียายขวัญบ่ถือน้ำหมู่นี่
ฟังแต่ว่าเลขออกมาหลานสาวอัน อันนกน้อยน่ะ
ใกล้จะครบปีแล้ว
ตบมือแห้งๆว่ามันสิดีใจหยัง
บ่เห็นใส่ขานี่ว่าบ่เห็น
ตบมือเหลียใจ
เออ
ว่ายายตัดแปดสามออก
เห็นเห็นใส่ขา
เห็นใส่ว่าขา
เออ
บอกว่าจะว่าโอ้
ของหลอด
ว่าบ่เห็น
ยายยายอุตส่าห์ยายบ่เว้า
คุณได้บ่
วันนี้เอาไว้
แล้วได้ว่าจั่งซี้
โอ้เอาไว้ในกระเป๋า
เอา
ยายเขา
เลย
พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
บ่เว้า แต่ว่าตัวปานนี้
เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนงวดนี้นะคลิปนี้เนาะเจอ
มันเลยเว้ามันมันเหลียใจแห้ง
นำหาฮอดกันยา
กันคลิปใหม่ใน ปูสำนักสงฆ์ไปมันสิสวย ไปมันสิสวยเอาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะเด้อ
ไปไปน้ำได้ ไปน้ำกันได้